สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ก็อยู่กับผมช่องเสียเบียร์ดั้มซิ่งครับผม วันนี้ มาดูรถ คนดังครับ รถคนดัง ของส.อุดมวิจารณ์ศิลป์ครับคันนี้โอ้วางเครื่องครับ นี่ครับ ใครบอกว่าแกทำวันเดียวไม่เสร็จนี่ เสร็จจริง ๆ ครับ ยกเครื่องเก่าออกแล้วครับเครื่องเก่า นู่นนู่นเครื่องเก่าออก วางเครื่องใหม่ครับ เสร็จแล้วครับ วางเสร็จแล้วแต่ยังไม่ทำแท่นนะครับ <laughs> ต้อง จัดการใหม่ครับ ถ้าเป็นผมนะครับ พวกนี้นี่ผมจะรื้อออกหมดเลยครับ ผมจะแกะออกหมดเลย แล้วผมจะเดินไปเลทใหม่ครับ เพราะว่าพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ พวก EGR พวกอะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้ครับ แน่นอนครับ สำหรับผมนะ นี่พวกนี้นี่คือ ยังไงก็ไม่ได้ใช้ครับ แกะอย่างเดียวครับ เอาโล่งๆไปเลย ผมบอกเลยว่าจัดโล่งๆไปเลย ไอ้ดมไม่ใส่ต่อ สุดยอดครับ พ่นสีกันสีเรียบร้อยครับนี่ มาดู โอ้ ทำได้เนียนเหมือนกันนะครับ วางนะเนียนแต่ยังไม่ได้จับยังไม่ได้ยึดเลย เจ๋วเลย เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้ครับ ตอนนี้ก็เกิดปัญหานะครับ เครื่องมันลงไม่ได้ครับตอดมบอกว่า เครื่องมันลงไม่ได้มันติดคัสซีครับ ก็ ต้องมีการ ปรับแต่งหรือแปลงบ้าง เล็กน้อยครับ ไม่ถือว่า แค่นี้ทำไม่ยากหรอกครับ เพราะใหญ่กว่านี้ก็ จัดมาแล้วครับ ผมวางไปหลายคันแล้ว เครื่องก็ยังแห้งดีครับ เสื้อแดงครับ เสื้อแดงเขาบอกว่าแรงนะครับ เขาบอก เสื้อแดงอะแรงอยู่แล้ว JO8E ข้ามรุ่นนะครับส.อุดมนี่แกจัดข้ามรุ่นเลย สุดยอด ยอมใจ อย่างนี้ครับ นักรบย่อมมีบาดแผลครับ ของเก่าก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอยากได้คอมมันเร็วเฉยๆ คืออยากได้คอมมันเร็วมาวางเฉยๆก็เลยจัด นี่มาดูเกียร์ เกียร์ก็ ล้างแล้วครับนี่ ล้างแล้วเรียบร้อย ดูว่า สุดยอดครับ นี่จะเป็นเกียร์เดิม ที่ถอดออกจากรถนะครับนี่ตัวนี้ เป็นเกียร์เดิมเลย หม้อน้ำอู้หม้อน้ำยังสวยอยู่เลย หม้อน้ำอินเตอร์ อันนี้ก็ของเดิมครับ นี่อินเตอร์มากับเครื่อง ส่วนนี้ก็หม้อน้ำมากับเครื่องหม้อน้ำมากับเครื่องมันเล็กครับ มันเล็กไป ไม่ดีหรอก หม้อน้ำมากับเครื่องไม่ค่อยดีต้อง ทำใหม่ครับไม่งั้นก็เพิ่มช่องครับถึงจะโอเคครับแต่เกียร์น่าจะใส่ลูกนี้ครับ ลูกเดิมก็ไปกับเครื่องเลยเกียร์น่าจะใส่ลูกนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนั้น อันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ นี่เห็นได้ยินว่า เสาโดมมาติดตรงนี้นะครับ เกิดปัญหาเลยครับแกบอกว่าเกิดปัญหาแล้ว ติดครับแต่ถ้าติดพวกนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับนี่ ถ้าเป็นผมนี่คือรื้อเลยรื้อออกเลย ถอดออกมามันก็จะโล่งครับก็จะวางเครื่องได้แล้วก็เดินเลสใหม่ครับเดินเลสใส่อินเตอร์ใหม่แม่งก็เดินปีเนียมใหม่ครับเพราะว่าท่อนี้มันเตี้ยแล้วมันชนกับคัสซีครับมันลงไม่ได้ ต้อง งานนี้ยาวๆครับ1 อาทิตย์แน่นอนครับ จัดยาวๆไปเลย ขาลอกเขาก็มาตรฐานครับขาลอกไม่มีหักครับนี่ มาตรฐานมากครับดู ขาลอกใช้ ขาเหลืองครับ ขาลอกเหลืองอย่างใหญ่เลย FC
พ่อแม่พี่น้องนำมา
ของนอกครับมีวาล์วน้ำด้วยนะครับนี่รถนอกมาถ้าเป็นนอกแท้เครื่องนอกแท้ทุกคันจะมีวาล์วน้ำมานะครับนี่สังเกตง่ายๆเลย มีวาล์วน้ำมาจะไม่ปล่อยตรงเหมือนรถบ้านเรา ส่วนใส่วาล์วน้ำกับไม่ใส่วาล์วน้ำก็มันแล้วแต่คนชอบครับ แล้วแต่คนชอบแล้วแต่คนใช้ครับ บางคนก็ว่าถอดดีบางคนก็ว่าใส่ดี ก็มันอยู่ที่การใช้งานมากกว่า ว่าคุณใช้งานแบบไหนใช้เครื่องยนต์ที่ วิ่งงานวิ่งแบบไหนครับมันอยู่ หลายอย่างครับถอดดีบ้างถอดแล้วไม่ดีบ้างก็มี ปะปนกันไปครับ นี่ก็จะเป็นลูกมือครับมาแล้วครับแต่เช้านี่ ลูกมือช่าง ไปไหน คือบ่
คือว่าเนาะ
คือ เดี๋ยวพาไปดูเครื่องเก่าหน่อย เครื่องเก่าก็ 7D ครับดิ สภาพนี้นี่ ให้เท่าไหร่ก็ คอมเมนต์มานะครับหรือโทรสอบถามมาได้นะครับถ้าสนใจเครื่องเกียร์อะไรก็โทรสอบถามผมได้ครับ 0884746382 ครับผม ติดต่อได้นะครับ โอ้สุดยอดใช้ได้ครับ เดิมๆครับเครื่องไม่มีอะไรครับเดิมๆฮะ
ตัวนั้นจักเล่น300บ่
27
ตัวนี้95บ่
1ก็ฮะ
195
เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆคันนี้ครับเด็ดแน่นอนครับ เสียดมบอก ยังไงก็จำ เดี๋ยวทำสีก็ส่งสีใหม่ก็โอเคแล้วครับ เกี่ยวเลย ว้า เป็นงานที่ไม่ใช่งาน ง่ายๆนะครับ เพราะว่า ก็ต้องมีแปลงมีอะไรบ้างนะต้องทำใจครับ ขาจับมะนงมะนาวก็ต้องวางตำแหน่งใหม่หมดครับ ผมไม่รู้ว่าแท่นเครื่องมันตรงกันหรือเปล่านะครับ แท่นเครื่องหน้าหลัง
เลยนะครับ คุณพ่อบ้านแม่เรือนทั้งหลาย
เพราะว่า
ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่ใน
ผมไม่ได้ดูตอนยกออกครับเพราะว่า ผมไม่ได้อยู่หน้างานเนาะ
ออกมาที่รถของเราได้เลยนะครับ
เห็นแต่เสียดมตัวถามครับ เอ้ายังไงก็ เดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปครับเพราะว่า ไม่อยากพูดพร่ำลำเยอะครับ เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปเลยว่าเสียดมจะทำยังไงครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วครับบางกันไม่ได้ครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสียเบียร์ดัมซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ